สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับวันนี้พนากรออนทัวร์จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมพื้นที่ หมู่บ้านที่มีการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ เป็นพื้นที่ที่แบบว่าชุมชนเขาจะ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทั้งบริโภคและจำหน่ายครับผมมาดูกันครับ ครับผมคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อ
กิตติพงศ์
ครับ
พนมวัฒนคุณ
ครับผมในแปลงนี้มีอะไรบ้างครับคุณพ่อ
แปลง ถ้าแปลงนี้ก็ช่วงนี้ก็มี อันนี้แปลงถั่วแขก ถั่วแขกถั่วดำ พวกสลัด คะน้าผักบุ้ง ผักกาดหอม กะเพรา ผักแพรว ก็หลายอย่างอะครบอะพวกสวนครัวได้การออกกำลังกายสุขภาพ และก็ ส่วนมากก็ไอ้นี่แหละ เราจะเน้นความประหยัดพอเพียง
ลดต้นทุน
ถ้าเหลือก็ใช้จ่าย ไปขายตลาด
ถ้าคนที่อยากจะปลูกผักนี่คุณพ่อแนะนำหน่อยว่า เราจะเริ่มยังไง
ประการแรกก็อยู่ที่ใจก่อน <laughs> ใจจะชอบไหม ใจมีความอดทนไหม เพราะว่าไอ้แปลงผักแต่ละแปลงแปลงละอย่างมันต้องใช้เวลา อย่างน้อยๆก็ต้อง เดือน 45 วัน ผลผลิตก็ได้ขายจำหน่าย
ครับ ก็ต้องรู้ด้วยว่าผักชนิดไหนปลูกในช่วงไหนอะไรยังไงประมาณ
ครับ ครับครับ เราก็ต้องดู แต่ช่วงนี้ก็ส่วนมากจะพวกสลัดแหละ อยู่ที่นี่สลัด
ครับถั่วอะไรครับพ่อ
ถั่วดำ ไส้เขียว
ภาษาพื้นถิ่นก็
ภาษาพื้นถิ่นว่า
โดแดนแซงลัง
งู <laughs> แปลอีกรอบหนึ่ง
โดแดน
<laughs> อันนี้เป็นถั่วพืชของชาวเวียดนาม
ครับส่วนมาก
ใช่ไหมครับ
เขา
ขอดูหน่อย
ก็มาจากนู่นเนี่ยเนาะ
จะนิยมคนเวียดนาม
ในเขากินยังไงครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกิน
ต้มถ้าคนมีอาการขั้นเนื้อขั้นตัวจะเป็นไข้นี่ ต้ม แล้วคั้นเอาน้ำ
แก้ร้อนใน
กิน
เป็นยาด้วย
เป็นยา
แสดงว่าเวลาเราปลูกผักเนี่ย
เป็นยา
ผักของชาวเวียดนามก็คือจะเป็นผักแล้วก็เป็นยาไปด้วย
เป็นยาส่วนมากเป็นยาเป็นสมุนไพรไป
นะครับ นี่ครับ ถั่วดำแต่ภาษาเมื่อกี้ผมจำไม่ได้อีกรอบหนึ่งครับผม
โดแดนแซงลอง
โดแดนแซงลองเขียนถูกไหมเนาะเรา
แซงลอง
<laughs> โอเคครับผม
ถั่ วดำไส้เขียว
ไส้เขียว
ถั่วดำไส้เขียวนะครับนี่ท่านผู้ชม
นะครับไส้ข้างในจะเป็นสีเขียว
จะเป็นเขียว
ตัวนี้
ครับผม นี่หวานแน่
เราแบ่งไปปลูกได้แล้วนี่ถอนไปปลูกได้แล้วนี่ประมาณ3 วัน 3 วัน 4 วัน ให้มันฟื้นตัวก่อนแล้วค่อย เอาผ้าออก กลางไอตอนเย็นกลางคืนมาแล้วก็เปิดผ้าออกให้มัน
รับน้ำหมอก
รับหมอก รับน้ำหมอก
นี่คือภูมิปัญญานะผมว่า
เทคนิค
เทคนิค เราปลูกยังบ้างครับตรงนี้
ตอนนี้มีหลายอย่างครับ มอคคารี่ก็ปลูก ผักสลัดก็ปลูก แล้วก็ตังโอ
ตั้งโอ
แล้วก็หอม ใบหอม
ต้นหอม
แล้วก็ไอ้ ตั้งสายตั้งเสยละลายครับ บวบ ถั่วแขกเยอะมากเลยครับ ผมปลูก เพราะว่าสวนนี้เป็นสวนผสมครับ พืชผักสวนผสม ผมไม่ปลูกอย่างใดเป็นกระจุกอย่างใดอย่างหนึ่งครับผม จุดประสงค์คือปลูกแบงเดียวได้สองอย่าง ลดต้นทุนด้วยลดทีเดียว ถอนผักสลัดปุ๊บ พรวนอันนี้มอคคารี่ขึ้น ได้สองอย่างไม่ต้องเสีย
อ๋อ คือปลูกแบบรวมกัน
ครับ
ก็คือสลัดเก็บ
เก็บก่อน
แล้วก็พรวนดิน
ครับมอคคารี่ทีนี้ครับ
เก็บบรอกโคลีต่อ โอ้สุดยอดครับ นี่คือภูมิปัญญาครับเทคนิควิธีการยังไงในเรื่องของการปลูกผัก
ครับ โอ้
ให้มันงาม
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ อันดับแรกเรา พรวนดินก่อน พรวนดินตากให้แห้ง แล้วก็ปูนขาวโรยฆ่าเชื้อ แล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์เหมือนพูดง่ายๆคือภาษาบ้านเราคือขี้ไก่นี่แหละครับ
อ๋อขี้ไก่
ครับ
ขี้วัวขี้ไก่
ครับ แล้วก็ โรยตามแปลงปล่อยสักวันแล้วก็ไถ ทุกวันนี้ผมใช้รถพรวนดินแล้วครับ
อ๋อ โอ้มีรถพรวนดินแล้ว
ครับ
ทุนแรง
ครับ Smart Farming
Smart Farming นี่เนี่ยต้องทันยุคทันสมัย
ครับมันถึงทันกินนะ
ครับผม
ทฤษฎีนายหลวงท่านก็ระบุไว้ ทฤษฎีไอ้เกษตรสมัยใหม่ เกษตรร่วมสมัย ซึ่งเราก็ไม่ทิ้งของเดิมหรอกครับ แต่ผิดหน่อยหนึ่งคือไม่ใช้วัวใช้ควายไถครับ
โอเค
เลี้ยงแล้วขี้อย่างเดียว
เอาขี้มาใช้
ครับผม
อันนี้ครับถั่วแขก
ครับ
เขาเรียกถั่วแขกใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อนี่เอาไปทำอะไรกินผัดเหรอครับ
ผั
นี่ครับ
ด แกง ลวกกินกับแจ่วนะ
ในราคาโลเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถ้า หัวปีนี่1 กิโลกรัมต่อ70 บาทครับ
โลละ70 บาท
ครับผม
โอเค
วันหนึ่งถ้าเก็บได้15-20 โลก็โอเคแล้ว1,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ
ความสุขคนที่ทำสวนทำผักคือหนึ่งได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาครับ สอง เราทำเราเหนื่อยเราก็พักมันเป็นงานของเรา ถึงแม้มันได้เล็กๆน้อยๆ เราก็ หนึ่งรู้จักกินรู้จักใช้รู้จักประหยัดมันก็มีเงินได้เหมือนกันละครับอันนี้ครับ ครับการปลูกผักปลูกหญ้ากินเองเนี่ยมันดีไปอย่างหนึ่ง ลดต้นทุนครับ สอง เหลือกินเราก็ขาย เหลือใช้เราก็เก็บ อันนี้คือทฤษฎีของพระองค์ท่านแหละครับแล้วก็แบ่งปัน ใช้คำว่าแบ่งปันและทำบุญด้วยก็ได้ครับอันนี้ คนที่เขาไม่มีจะกินอะไรเขามาซื้อกับเรา เราก็ไม่ถือโอกาสขึ้นราคาเขา ขายเขาด้วยในราคาส่งตลาดแล้วก็แถมให้เขากินด้วย อันนี้คือความสุขทางใจของคนปลูกผักแล้วนะครับอันนี้ มั่งคั่งและยั่งยืน อันดับแรกคือนั่นละเศรษฐกิจพอเพียง เหลือกินแล้วก็ขายเหลือใช้แล้วก็เก็บเศรษฐกิจครัวเรือนอันนั้นปลูกไว้บริโภคเองในครัวเรือนแล้วครับอันนั้นถ้าจะทำขายหรืออยากได้ตังค์เพิ่ม ต้องข้อ2ครับ เศรษฐกิจพอเพียงสู่การมั่งคั่งและยั่งยืน
ครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมสวนของคุณพ่อธเนศนะครับ
ครับผม
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง มีการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ครับ
ปลูกผัก สร้างมูลค่าเพิ่มได้
ครับ
สร้างรายได้ได้ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนี่ครับ
ครับผม
ผักแบ่งปันครับ โอ้โห ศูนย์โฮมฮักครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผมครับ